อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเขาค่อยไปขุดใหม่
ให้เป็นแนวตรงด้วยนะ
ต้องเข้าไปขนาดนั้นนุ้ย เออ ขยับมา เออขยับให้เจอเพื่อนอ่ะ
ได้ประมาณแค่นี้ทีนี้พอเราได้ปุ๋ยมา มันก็จะดีขึ้น เข้าไปในแปลงเลย ให้ดูด้วยนะ เข้าไปในแปลงนะครับนักเรียนอย่างนี้เนาะ แล้วขุดเราต้องขุดให้เป็นแนวตรงไปอย่างเงี้ยอย่างนี้หนึ่ง สอง ยังไม่ต้องอะไรก็ได้ให้ขุดไปแค่นี้ก่อนขุดให้มันเข้าไปนิดนึงก่อน ครับแค่นี้ อันนี้ก็ไว้ก่อนขุดไปให้มันขึ้นมาก่อนขึ้นอะไรแค่นี้ เห็นไหม เป็นแนวแบบนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม ดูแนวด้วย แข็ง เอาแค่นี้ เอาขึ้นแค่นี้พอ เจ็บระวังด้วยนะ
ตบไม่คมนะสิ
ก็กลับบ้านเดี๋ยวมือจะพองเราก็ค่อยๆปล่อยธรรมชาติ ได้ถูกไว้ระวัง
ละวิเลยนะ
ฝั่งนี้ โอ้ยทำไมฝั่งนี้เล็กจังอ่ะ พี่เข็มซื้อกี่บาทนะ
ไอ้ปุ้ยพูดอะไรอย่างนั้น
หนูไม่รู้ว่า
เพราะมันจะวีอยู่แล้วค่ะ
ทำให้มันดีเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมไหมน่ะ
ทีนี้เป็นของ
สวัสดีครับวันนี้ก็ เช้าวันศุกร์นะครับ นักเรียนก็กำลังเตรียม ก่อนการเรียนนะครับ วันนี้มีผู้ปกครองระดับชั้นป .4 นะมาเป็นวิทยากรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนที่ดูคลิปนี้ นะครับก็ต้องให้ทำตามนะครับ ลำดับแรกนะครับเราเตรียมแปลงนะครับ เราเตรียมแปลงเมื่อวานเนี่ยเรา เนื่องจากดินเราแข็งมากนะครับจึงจำเป็นต้องเปิดน้ำแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วก็เช้ามาก็นักเรียนก็มาพรวนนะครับก็ยืดขึ้นนะครับ ทีนี้ผู้ปกครองก็มาช่วยเป็นวิทยากรนะครับก็คือ การเตรียมแปลงนะครับหลังจากที่พรวนดินได้นะครับก็เตรียมปุ๋ย นะครับเตรียมปุ๋ยไว้นะครับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับนักเรียนจะดูว่า ค่อยๆใช้มือนะครับโรยให้ทั่วแปลงนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ต้องปรุงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้มือโรยก็จะเป็นการเกลี่ย ปุ๋ยนะครับให้ได้ทุกจุดของแปลงที่เราจะปลูก นักเรียนบางคนไม่กล้าจับ อันนี้เป็นปุ๋ยประเภทไหนครับท่านผู้ปกครองครับ
ปุ๋ยขี้วัวค่ะครู
ปุ๋ยขี้วัวก็คือปุ๋ยหมักนั่นเองปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกนะครับ ต้องเป็นอันแห้งนะครับอย่าไปรองจากก้นวัวมานะครับเดี๋ยวจะเอาอันเปียกๆมา
รองจากก้นวัวแล้วก็เอาไปบด
ครับ
แล้วก็เอาไปตัด
เมื่อแห้งแล้วมันก็จะไม่น่ารังเกียจนะครับสนุกดีออก
มันเหมือนดีน่า
นี่นะครับ
คะมี
จำเบะจำเบะเล่นมากเลย
ครูคะ มีแห้งกว่านี้
โอเคนะครับทุกคนหลังจากดูคลิปนี้แล้วทุกคนก็ปฏิบัติตามนะครับ ตามขั้นตอนที่ได้แนะนำไว้โอเคครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ